ครบเครื่องเคียงไปแล้วเขาจะใส่ไปเรื่อยนะฮะไม่ใช่ใส่ไปเรื่อยใส่ตามภูมิปัญญาของชาวบ้านมันล้ำมันได้ได้กับอันนี้นะอย่างป่าปิ้งป่าดุกเพื่อ จะให้ตัวเองอยู่รอดและก็เพื่อจะให้เชียงรายมีร้านอาหารที่เขาจะยินดีแก้ไขนะเจ้าขอบคุณอาจารย์มาลีมากนะฮะอาจารย์มาลีไปถึงจะสะอาดนี่นะจนมาถึงวันนี้นะฮะพักทุกอย่างปลอดสารพิษหมดไปหามานะคะมีอย่างที่มันขาดตกบกพร่องบอกพระเจ้าได้เลยนะคะพวกอย่างพระเจ้าใส่สาวยานะคะที่ขายทุกวันนะคะเพราะว่าพระเจ้าอยากให้เผยแพร่ว่าโดยที่ท่านก็ต้องเสียหน้าเสียตานะคะเจ้าอยากให้มันมีคู่กับยังอายอย่างนี้ยอมขึ้นที่สุดเต่าที่ท่านมาเสียเงินกี่บาทก็ตามนะแล้วก็คุ้มค่านะเข้าได้นักเหลือทุกๆวันนะคะแต่ยังไม่ได้กับที่กับปลาอย่างสักอย่างนะคะเลยนะคะหมูนึ่งที่ท่านได้กินนะคะเป็นเอ็นน่องหมูนึ่งนะคะก็เจ้าก็บอกว่าไม่เนี่ยนะคะได้สี่วันห้าวันนะคะแล้วบอกว่าแช่ตู้เย็นไว้นะคะ เพราะฉะนั้นน้ำหนักสองอย่างคือน้ำพริกกุ้งสดกับน้ำพริกปูนะคะปูสดในวันนี้นะคะ การโฆษณาของเจ้าก็มาจากพนักงานตี ได้ช่วยเจ้าเขียนคำโปรโมทหมดเลยแล้วทุกคนเก่งนะตอนนี้กับมหกรรมน้ำพริกนานาชนิดและเครื่องเคียงมากมาย
แล้วเราขอดูรูปมั่งนะเพราะว่าเราจะส่งไปให้คนที่กรุงเทพ
ที่พร้อมให้ทุกท่านมาสัมผัสนะคะตอนนี้นะ ขอเชิญพบกับมหกรรมน้ำพริกเครื่องเคียงสุดเลยเพื่อพระเจ้าไข่หัว มันเป็นจะไดนะคะลองในคนก็เขียนว่าเชิญร่วมสัมผัสกับความอร่อยของน้ำพริกแต่ละภูมิภาคไม่ต่ำกว่า ยี่สิบข้าเจ้าก็มีอย่างที่ดีหลายอย่างข้าเจ้าคิดอย่างนี้เราก็คิดมานานแล้ว สิ่งที่ชอบการทุนนี่นะเพราะว่าเจ้าจัดที่นั่งนะในงานในงานในงานศพงานแต่งงานอย่างอื่นเนี่ยคนคนหัวละร้อยเหมือนกันนะแต่มันเป็นถึงสามอย่างเหมือนที่พระเจ้าทำนะคะเพราะฉะนั้นดังหมดเลยนะฮะวันนี้ก็จะเจอเพื่อนมาอีกโดยนะคะ ขอขอขอบคุณทุกท่านที่คือคือโอกาสที่เราได้มาได้อู้เราก็คือมาได้สัมผัสอาหารในวันนี้ ขอขอ
ครับครับบอกว่ามากินที่นี่วันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันลำเป็นพิเศษก็คือไอ้น้ำพริกห้าที่ป่าห้าเขาเนี่ยครับวันนี้ก็ลำ
ฟังได้พอได้นะคะปลาสเต็กก็เอามาเป็นเจ้านี่นะคะจีนเนาะค่ะค่ะแล้วเจ้าจะมาเขียนติดว่ากินได้ไม่หมดไม่หมดเก็บเท่านั้นเท่านี้แต่เรานะคะขอบคุณมากมากก็เดี๋ยวเขียนที่ยายกินได้ไปงานมาได้เตือน นี่เอา
ขึ้นพ่อแม่ใครยังมีกินเลย
อ่านนึกถึงบอกว่าแม่ขอบคุณมากมาก
ยังกินเลยเหรอ
อ่า
ไอ้พวกนี้เนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อนึกถึงพ่อกับแม่แหละ
ครับยังเปิด
ค่ะ
พี่น้องพี่น้องตำทั้งหมด